ทำไมเกมค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะคะ และนี่ก็จะเป็นครั้งแรกของพี่วันนะคะที่มาหัดเล่น Roblox นะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้พี่วันจะรอดไหมนะคะ
Bananita Dolfinita.
ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในแมปที่ชื่อว่า Steal Brainrot นะคะ ก็มาแบบเอองงๆนะ อันนี้ก็ต้องไปไล่เก็บ เขาเรียกอะไรนะคะ ที่เขาพูดกันมีมสมองเน่าอะไรประมาณนั้น <laughs> ที่เขาให้ไปเก็บนะคะ คือมาแบบไม่รู้อะไรเลยจริงๆนะคะ
Cavallo Virtuoso.
เล่นไม่เป็นเลยนะคะ ก็พอจะมีพายกระซิบบ้างเล็กๆนะคะ ก็คอยบอกบ้างนะคะ แต่พี่วันก็ยังงงๆอยู่เลยงงมากๆ
Nubini Pizzanini.
งงหนักมากๆนะคะ ก็อย่าว่ากันเลยนะคะ ก็เล่นแบบงงๆไปก่อนนะคะ จากครั้งแรกเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกเลยไม่เคยเล่นเลยนะคะ ก็เลยลองมาเล่นดูบ้างนะคะ
Rhino Tosterino.
อันนี้ก็มีพายกระซิบบอกให้ไปขโมยนะคะ
Salamino Penguino.
<laughs> ก็บอกขโมยได้นะคะ เกมนี้เขาขโมยกันได้นะคะ ก็ไปขโมยค่ะ อันนี้เขาก็มาตามเอาคืนนะคะ <laughs> ไปขโมยของเขาก็มา เขาก็มาจัดการเรานะคะ อันนี้เราก็ไม่ยอมนะคะ วิ่ง <laughs> ไม้ไล่ตีเขานะคะ มันก็คงจะเป็นเกมที่มีการไล่ขโมยของกันด้วยนะคะ เท่าที่ พายกระซิบบอกนะคะ แล้วก็เท่าที่เคยดูผ่านมาบ้างนะคะ ตอนนี้ใครเพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้แล้วเป็นมือใหม่ มากๆนะคะ
Gangster Frutera.
ก็มาแนะนำมาพูดคุยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ก็อยากจะรู้
Trulimero Trulicina.
ว่าเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ หรือว่าจะแนะนำอะไรพี่วันก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
Tracodu Cotulu della
ก็ยังไปตรงไหนไม่ค่อยถูกนะคะ ตอนนี้ก็พายกระซิบก็คอยบอกอยู่ข้างๆนะคะ ว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ยังงงๆเบลอๆเออๆอยู่นะคะ พายกระซิบบอกว่าต้องคอยระวังแบบให้ล็อกบ้านของเราด้วยนะคะ ก็คือพี่วันก็มัวแต่ไปวิ่งอยู่ข้างนอกนะคะ คนก็เข้ามาขโมยนะคะ มาขโมยตัวนะคะ ก็ต้องบู๊กันนิดนึงนะคะ
Salamino Penguino.
ถามว่าดูตัว พวกนี้เป็นไหมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่ว่าก็มี พายกระซิบคอยบอกค่ะว่าตัวนี้นะต้องดูอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาขโมยเราก็ตีไม่ค่อยจะโดนนะคะ พี่วันก็รู้สึกว่าเซิร์ฟรวมนี่มันจะเล่นยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันจะมีคนมาคอยจะขโมยของเราอะไรอย่างนี้นะคะ บางทีพี่วันก็ตีโดนบ้างไม่โดนบ้างนะคะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะคะ ว่า อาจจะไปเล่นเซิร์ฟ B ก็ได้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ มาเล่นครั้งแรกมันก็เลยยังทำอะไรไม่ค่อยจะถูกนะคะ แบบคนมาขโมยตัวของเราไป เราต้องคอยแบบระวังบ้านต้องอะไรหลายๆอย่างค่ะ ก็อาจจะยังนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ก็สุดท้ายนะคะ เราก็มาเล่นเซิร์ฟ B นะคะ เซิร์ฟส่วนตัวจนได้นะคะ
Frigo Camelo.
ก็มาเล่นกับพายกระซิบนี่แหละค่ะ <laughs> เพราะว่า พี่วัน ลำบากในการแบบ คนนู้นคนนี้มาแย่งของนะคะ แล้วก็ต้องคอยเฝ้าระวังบ้านอะไรเงี้ย เป็นการเข้ามาเล่นใหม่ครั้งแรกก็ต้องเป็นเซิร์ฟส่วนตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็ เมื่อเช้าก็มีอีเวนต์เข้ามานะคะ แล้วก็ พายกระซิบก็เลยชวนให้มานะคะ มาดูการเล่นนะคะ มาดูตัวดีๆที่เขา ปล่อยมานะคะ พี่วันก็เรียกไม่ค่อยจะถูกนะคะ แล้วก็ต้องคอยดูพายกระซิบไปนะคะ ก็ พี่วันยังเรียกตัวละครต่างๆไม่ถูกนะคะ ก็อาศัยให้ทุกคนได้ดูก็แล้วกันนะคะว่าเขามีตัวอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็พายกระซิบเราก็เก็บอย่างเมามันมากนะคะ <laughs> ก็ต้องอาศัยพายกระซิบค่ะ คอยบอกนะคะ ตัวคาปิบาร่านั่นนะคะ อยู่ที่อยู่ข้างหลังนะคะ เขามีหลายเซิร์ฟนะคะ เขามีหลายเซิร์ฟก็ ให้เราเข้ามา เล่นดูการเล่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะคอยช่วยเหลือเรานะคะ ก็คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะคะอาจจะยาวจากคลิปเดิมๆที่เคย ทำลงนะคะ คลิปนี้ก็จะมีความยาวสักหน่อยนะคะ เพราะว่า ต้องให้ดูหลายๆตัวนะคะ ก็ ทนดูไปหน่อยแล้วกันนะคะ อันนี้พายกระซิบก็ให้เราวิ่งไปเก็บตัวนะคะ ที่เขาเก็บมาได้นะคะ เขาก็จะคอยเก็บให้เรานะคะ
La cucaracha.
เพราะว่าเรา ไม่ทันนะคะ แล้วก็เงินไม่พอนะคะ <laughs> ประมาณนั้นเขาก็จะคอย เก็บให้เรา แล้วก็ มีขั้นตอนยังไงก็ต้องให้เขาสอนอีกเยอะนะคะ แต่เขาให้เก็บเราก็เก็บนะคะ <laughs> บางทีเขาอธิบายมาก็ ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ อันนี้พี่วันก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะมีอีเวนต์อะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่า
Los Lucky Blocks.
พายกระซิบเขาบอกนะคะว่ามันจะมีอีเวนต์อะไรเมื่อตอนประมาณตี 5อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยต้อง มาเล่นกับเขาไปด้วยนะคะ แล้วก็ได้ดูไปด้วยนะคะ ก็เลยมาแบบงงๆนะคะ แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกนะคะ ก็ได้แต่ดูแล้วก็ได้แต่ทำตามที่ คาปิบาร่านะคะ แนะนำนะคะว่าต้องทำยังไงนะคะแล้วก็ให้กดซื้อตัวไหนอะไรอย่างนี้นะคะ
Cappuccino Assassino. Mini Spiderini.
ก็ใครที่เพิ่งหัดเล่นยังไงก็คอมเมนต์มา คุยกันได้นะคะว่า
Job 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 Sahur.
เพิ่งหัดเล่นได้กี่วันแล้วอะไรอย่างนี้เล่นยากไหมเข้าใจบ้างไหม อะไรอย่างนี้นะคะ
Job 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 Sahur.
หรือว่าจะแนะนำอะไรพี่วันนะคะ ก็แนะนำกันได้นะคะ แล้วก็พี่วันอาจจะอธิบายตัวละครอะไรพวกนี้ไม่ ถูกนะคะ
Job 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 Sahur.
ก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เพราะพี่วันก็คือบอกตามตรงว่าไม่รู้จักเลยนะคะ ก็อาจจะเน้นให้ทุกคนได้ดูคลิปไปนะคะ แต่ว่าพี่วันก็
Sammini Spiderini.
บอกไม่ถูกว่ามันคืออะไรยังไงนะคะ <laughs> ก็แค่ได้ทำตาม พายกระซิบเท่านั้นนะคะ เขาให้ทำอะไรก็ทำอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ คอยตามเขาคอยดูเขานะคะก็ถามว่าเข้าใจไหมก็ยังนะคะ
Los Tralaleritos. Los Tralaleritos.
ก็เขาให้เราหยิบตัวอะไรได้เราก็หยิบไปนะคะ
Brasilini Berimbini.
ก็ทำตามที่เขาบอกนะคะ โดยที่สมองว่างเปล่ามากนะคะตอนนี้ <laughs>
La Carker Car Combinazione.
ก็ทุกอย่างมันต้องมีการเริ่มต้นนะคะ เราก็เริ่มจากการไม่เป็นเลยอย่างนี้แหละค่ะ แล้วต่อไปก็คงจะพัฒนาขึ้นนะคะ จากไม่เป็นก็คือ ไม่เป็นต่อไปอะไรประมาณนี้
La Carker Car Combinazione.
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
Lucky Block. Lucky Block.
ก็อาจจะมีตัดข้ามไปบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าเห็นหมดทุกตัวเลยก็อาจจะทำให้คลิปยาวมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็เซฟสุดๆให้มัน พอดีกับ นาทีที่เราจะลงคลิปนะคะ แต่นี่ก็ถือว่าเกินเวลา ที่
La vacca Saturno Saturnita.
เคยลงจากคลิปก่อนมาเยอะนะคะ ก็ไม่รู้ว่าตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ พากระซิบเขาบอกให้เราไปซื้อเราก็ไปซื้อค่ะ
Los Lucky Blocks. Piccione macchina.
Raining tacos.
Ballerino Lololo.
อันนี้ก็เป็นตัวที่เรามีนะคะ แล้วก็ที่คาปิบาร่านะคะ <laughs> ให้เรามาด้วยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าไม่ได้อธิบายรายละเอียดของตัวละครยังไงก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ
Graipuss Medussi.
เพราะว่าไม่รู้อะไรเลยจริงๆค่ะ <laughs> ก็ พอพายกันที่ให้มาหยิบตัวไหนก็ไปหยิบอะไรอย่างนี้นะคะ
Vulturino
ก็คือจะไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน แล้วก็ที่เราหยิบ อะไรยังไง ก็เขาอธิบายมาแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเราก็งงนะคะ ก็เลยลืมนะคะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ก็ ดูคลิปกันไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะคะ ว่ามีตัวไหนตัวไหนบ้างแค่นั้นนะคะ เพราะว่าถ้าให้พี่วันอธิบายตอนนี้ก็คือยังงงนะคะ งงมากๆ <laughs> ก็จะพูดซ้ำและซ้ำอีกนะคะ ว่างง งงจริงๆ มันเป็นครั้งแรกของพี่วันด้วยนะคะ กับเกม Roblox นะคะ ซึ่งวันนี้ก็กำลังจะลงคลิปพอดี
Matteo!
แล้วก็เลยได้หัดเล่น
Matteo!
Roblox นะคะ แล้วก็พอดีมีอีเวนต์วันนี้ด้วยนะคะ ก็เลยได้ลองเข้ามาดูนะคะ
Matteo!
ก็ไม่รู้นะคะว่าเล่น Roblox อันนี้เป็นครั้งแรกของเรานะคะ ฝึกหัดเล่นครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีคน เข้ามาดูบ้างหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราอาจจะเล่นไม่รู้เรื่องนะคะ คนที่เขาเคยเล่นแล้วก็อาจจะดูว่าทำไมเราเล่นไม่รู้เรื่องนะคะ พี่วันก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ก็คือขออภัยจริงๆค่ะ ก็คือพี่วันก็อยากเล่นเกมที่มันหลากหลายขึ้นนะคะ เกมไหนที่มีคนเขาเล่นกันเยอะนะคะ ก็อยากลองเล่นดูบ้างนะคะ ว่าเราจะเล่นได้ไหมนะคะ
Piccione macchina. Odin din din dun. Piccione macchina. Odin din din dun. Odin din din dun.
อันนี้ก็คาปิบาร่าให้ขึ้นมาเก็บได้นะคะ <laughs> ก็ขึ้นมาเก็บตามเขาบอกเหมือนเดิมค่ะ
It's raining tacos. It's raining tacos.
Piccione macchina. Lucky Block. Los Lucky Blocks.
ก็ดูตัวละครไปเรื่อยๆนะคะ
Zombie tralala. Zombie tralala.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos,
แล้ววันนี้นะคะมีใครได้ตัวอะไรมาบ้างนะคะคอมเมนต์กันให้ฟังบ้างนะคะว่าได้ตัวอะไรกันบ้างวันนี้นะคะ ก็มียูทูบเบอร์หลายๆท่านนะคะที่ เวลามีเว้นอย่างนี้เขาก็จะ stream สดเลยนะคะ เขาเก่งแล้วนะคะรู้ชื่อตัวละครรู้อะไรหมดแล้วนะคะสำหรับพี่วันก็น่าจะยังอีกนานนักนะคะกับเกมนี้นะ
Tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
Lucky Block.
It's raining tacos.
Lucky Block.
Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, yum,
Lucky Block. Tipito Pitaco. Lucky Block. Vulturino Skeletono.
It's raining tacos. Raining tacos.
Raining tacos. It's raining tacos. It's raining tacos.
Cheese, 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 cheese.
ด้วยเงินเราน้อยนะคะคาปิบาร่าก็จะเก็บตัวมาให้เรานะคะ แล้วก็ให้เราไปเก็บต่อจากเขาได้นะคะ
La cucaracha.
คาปิบาร่าเงินเยอะค่ะ <laughs> ค่ะนี่ก็คือคลิปทั้งหมดของวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะสนุกบนความไม่รู้เรื่องของพี่วันนะคะ อาจจะเล่นไม่ถูกใจใครไปบ้าง ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกจริงๆกับการเล่น Roblox ของพี่วันนะคะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะที่ติดตามชมกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้สมอสมายเกมด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย